คือวะ กับเสียบูจังรอ
โว้ คุยหน่อยกวนวะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปองไปโมทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับเด้อทุกหม่องทุกบอล กลับมาเปิดราคาควายครับวันนี้เพชรภักดี Channel กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ โอ้อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือน เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเสียบูครับผม
สวัสดีครับ
ตัวนี้ว่า ตั้งใดครับนี่ว่าสิเปิด ความสูงหลายปานใดครับผม
ตัวนี้ ร้อยสามสิบเจ็ดครับประกันสามสิบหกนี่แหละ
โอ้ร้อยสามสิบเจ็ดประกันสามสิบหกนะครับเด้อ
ท้อง
ท้องสายเลือดครับผม
ท้องไอ้ภูเขาไฟครับห้าเดือน
ภูเขาไฟห้าเดือน ประกันท้องเนาะ
ครับผม
โอ้ครับพี่น้องโทษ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 บักเผาใหญ่นะครับเด้อ ครับเล็บแข้งเล็บขาดีบัด ครับตาแต้มแจ่มจำองค์ข้อขาวตาแต้มจักน้อยบ่
แต้มหน่อย
แต้มน้อยๆเนาะของของข้อสองอ่องลุงน้องขาวเด้อครับเด้อ ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผ่านกันไม่ลูกมัน
อันนี้ตัวที่สองครับในท้องตัวที่สอง
ตัวตัวที่สองอันตัวที่สองในท้องเนาะ
ครับผม
โอ้ภูเขาไฟแล้วครับเด้อเบิ่งหน้าเบิ่งตา มันออกสายเล่าเก่าบ่ครับ
มูลา นี่มันจะเป็นพามูลามั้งครับ
พาโมลาเนาะขนขนครับพาโมลาเด้อครับเด้อ โอ้เขาครับพี่น้องเขาเอิ้นเขาสิเขายังนอนนี่เนาะ
เขาอย่างนะเพื่อน
เขา
คุ้มบาทก็แมน
เขาตากเนาะ
แมน
โอ้เขาตากเด้อครับเด้อหน้าตาครับพานโมลาครับหูดำ
เอออีดำ
อันนี้ยังนี่โกบ่นี่พามุกนี่โกบ่
อันนี้พาจับครับนี่
พาจับ โอ้ ครับหลายเด้อครับเด้อค่อยเพิ่นนี่ประมาณสิบสิบห้าสิบหกตัวบ่ครับ
ครับผม
โอ้เบิด เลี้ยงมาได้ปีหนึ่งเพิ่นว่า ครับผมเบิ่งครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาน้ำกันครับเบิ่งเต็มจอเด้อครับเด้อ เอาราคาว่าสิเปิดไลฟ์นะครับผม
ไม่ได้เปิดจัก
สนจิตสนใจใครอยากได้
สนจิตสนใจจักแสนแปดหมื่นครับ
แสนแปดหมื่นนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้มีเบอร์โทรบ่ครับ เสียบุ
ศูนย์ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
สี่สามศูนย์หนึ่งครับ
สี่สามศูนย์หนึ่งนะครับเด้อเสียบูนะครับเด้อฟาร์มเสียบูนนเทียงควายงาม ครับเบิ่งเล็บ เบิ่งเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะนมงามครับนมดีโอ้ถ่าย
ขาไง
ถ่ายก็ดีครับถ่ายก็งามครับบักเน่าตัด หลังเปเล็ดเป็ดครับขนหนา
หูความ
โอ้พร้อมกินง่ายเลี้ยงง่ายบ่
ครับผม
ครับผมเด็กน้อยก็จับได้เลยครับเด้อครับคุณเชื่องครับผม ถือว่างามครับหางกระลามดี ครับใส่ได้ แสนแปดหมื่นนะครับ ผมเบิ่งน้ำกันครับผ้าชมครับพี่น้องบ้องไป ทุกคนทุกท่าน กับ เอฟ ซี กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกก็ดีครับ ผิดตกขออภัยครับ คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องกล้องบ่ชัดครับบรรยากาศก็บ่ แจ้งปานใดครับพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามีแต่ก้อนเมฆเนาะ ก้อนเมฆก้อนยีฟ้าเต็มเลยครับพี่น้อง
ฝนตกครับมื้อนี้
เป็นมืดๆจักหน่อยครับพี่น้องขออภัยได้หลาย ครับเบิ่งบักเผาหนาๆกว้างๆดีเนาะโอ้ครับออก เพิ่นก็เลี้ยงดีอยู่ครับผมนี่เลี้ยงดีอยู่ถือว่าอ้วนถือว่า ท้องห้าเดือนกำลังใหญ่ครับผมโอ้ย ปากคาบแก้วความสูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ด
ครับ สามสิบหกบ่ขาด
สามสิบหกบ่ขาดครับผม แสนแปดหมื่นต่อรองได้บ่ครับเสียบุ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ต่อรองได้เนาะครับเนาะโทรมาคุยได้เด้อครับเด้อพี่น้อง ยิงกลางสอบถามได้ ครับ มีรถรับส่งถึงหน้าคอกครับราคาคุยกัน
ครับ
<laughs> รับเงินหน้าคอกก็ได้ครับผม เออ มาเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะ ครับมาเบิ่งตัวจริงอยู่ฟาร์มก็ได้ครับผมอยู่โนนเทียงนะครับบ่ไกลหรอกครับผมกิโลเดียวออกออกจากบ้านโนนเทียงมากิโลเดียวครับอำเภอนามนกาฬสินธุ์ โอ้ยครับพี่น้อง บันท้ายครับผมหมักเน่าตัดเปเล็ดเป็ดหลังครับท้องอ้างดี
ยังยังยัง
ครับย่าเง่านะครับเด้อเง่าอยู่ครับผม
ยาวครับไว้ตัวนี้ยาว
เง่าครับเง่า ครับความสูงกับพอดีพองามครับบ่ใหญ่บ่ น้อยครับผมร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดเนาะครับนมงามนมดีครับการย่างกับสง่าครับผม ย่างย่างงามเนาะยืนเท่พร้อม ย่างงามยืนเท่คุ้นเชื่อง โอ้ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผมออกมัวล่าสายพา ในทองกับภูเขาไฟเด้อพี่น้องเด้อหาเดือนประกันทองแน่นอนครับผมเล็บแข้งเล็บขาปานกับโปบักเผาครับเล็บ
ครับผม
ขาขาวบักเผากว้างบักเผาใหญ่ กล่องข้อสองอ่องครับผมบ่มีเหาเนาะ
<laughs>
คาแล้วบ่
ขาแล้วเรียบร้อย
คาเรียบร้อยแล้วบ่มีเหาตำนี้ตำนี้หางบ่ดอก
บ่ค่อยมี บ่บ่บ่
บ่มีตำนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับเชิดดีนะครับเด้อครับเชิดดีมันสิไปหาหมู ไปหาหมูแล้ว
ไป
ครับไป ครับโทรมาจริงกลางครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ ครับเสียบูฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ เพชรภักดี Channel กดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนอันซุ่มนี่หลังไม้นะครับเด้อซุ่มนี่หลังไม้ซุ่มซุ่มปัญหากยาละพี่น้องเอ้ยความสูงหลายนะครับผมนี่
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองนะครับโอ้พอสายพันธุ์สายพันธุ์ไหนครับพอมันคืองามแท้
อันนี้ชื่อม้าครับ
ซื้อมาเนาะซื้อมานำเขาเนาะ
งาม
เขาเจ้าว่าแม่นมีใบมีหลอดอยู่บ่บ่รู้กัน
บ่รู้กันครับ
<laughs> บ่ได้ถาม
เห็นมันงามเห็นมันงาม
โอ้งามครับผมบักเผาใหญ่กว้างครับหน้าตาเจิดดีนะครับเด้อเขา เขาหนาหัวหน้าผากหัวท้องครับผมเขาเรียกว่าหน้าผากหนากระบาลใหญ่ครับผมขวัญดีขวัญมงคลมีพร้อม หลังไม่เนาะ
ครับผม
ครับผมของข้อสอง
สนใจติดต่อได้ครับหลังไมค์
สนใจใครสนใจเกษตรกร ราคานี่ก็โทรมาสอบถามได้ครับผมอ้างง่ายๆนะครับเด้อเสียบูฟาร์มเพิ่นมีหลายครับผมเกือบยี่สิบแล้วมันขายออกไป
เบิ้ม
ฮะ
เบิ้มพันหลอกกลัว
เบิ่มพันล้านผ่านรอบกลัวนะครับเด้อเบิ่มพันล้านเบิ่มพันล้านผ่านรอบกลัวรอบกลัวนี่จักเดือนเดือนกว่าๆบ่
รอบหนึ่งกับยี่สิบเอ็ดมื้อ
อืมเดือนเดือนประมาณเดือนเนาะ
ครับผม
โอ
ประมาณเดือ้นนิด
ท้องอ่างดีครับผมร้อยสี่สิบสองเพิ่นเห็นมันงามมันก็ซื้อมาโลดครับผมเพิ่นบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์ไหนแต่ว่ามันงามมันมีใบมีหลอดกับความสูงร้อยสี่สิบสองโอ้ร้อยสี่สิบสองนี่ราคาโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับเสียบูฟาร์มบ้านโนนเทียงกับอำเภอนามนกาฬสินธุ์เฮาครับท้องอ่างดีขวัญดีนะครับเด้อขวัญอยู่หน้าขาสูงๆมา
นี่ครับ
ครับขวัญทุ่นเข่าเปลือก
เผาใหญ่เด้อตัวนี้
บักเผาใหญ่กว้างครับครับขาเล็บแข้งเล็บขาดีเบิดเนาะเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเด้อประกันตำหนิทุกอย่างโอ้ยข้อตันข้อหนาเนาะข้อตันจูรูครับผมเขาลักษณะหลังปลาคอข้อบอบูบนตัวนี้
ครับผม
<laughs> หูใบตองสาดครับป้าดเจ้าพี่น้องโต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 ครับถือว่าหนังหนาครับผมหนังหนาครับเลิกเลิกอ้างเลิกเลิกเนาะอ้างเลิกครับ
เลิกครับ
เลิกครับเลิกเลิกคักเลยอ้างเลิกเลิกหนังหนาหนาร้อยสี่สิบสองเบิ่มพันล้านผ่านรอบยังมาท่านตรวจท้องเนาะ
ยังครับยังครับตัวทองมันได้
ครับเบอร์โทรเสียบูเขาละพี่น้องอยู่ใต้คลิปนี่แหละครับหางกับบ่ดอกเนาะ
บ่ครับ
หางดีหางดีหางพัวง่ายด้วยครับเด้อหางเลยเขาครับไทยเบิ้งไทยเบิ้งบันไทยเขาเบิ้งหลังครับผมปล่อยแบบธรรมชาติแน่นบ่ครับ
เนี่ย
เลี้ยงแบบบ้านๆธรรมมี
หมดแล้วครับเดินหมดแล้ว
ยามมื้อแลงก็ตัดหญ้าให้กินจักหน่อยมีเดินมีหยังปล่อยนะครับเด้อเพิ่นก็ปล่อยไปโลด โอ้ยครับพี่น้อง หลังไม้นะครับเสียบุขอเบอร์โทรอีกครับผม
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
สี่สามศูนย์หนึ่ง
สี่สามศูนย์หนึ่ง เสียบูฟาร์มนะครับเด้อนนเทียงค่อยงามครับพี่น้องโทรมาสนจิตสนใจกับ เอฟ ซี ครับพี่น้องเมืองนอกเมืองหน้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ดีก็อยากได้ให้พ่อให้แม่เลี้ยง ไปต่อยอดพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆได้เนาะ ครับผมขอบคุณมากครับ